สมเป็นสามีแม่ชม น็อต วิศรุต สัตว์ความหล่อเท่พ่อลูกสามเทสดี ทริปจบรูปไม่จบจริงๆค่ะ หลังจากที่คู่รักหมื่นล้าน น็อต วิศรุต รังษีสิงห์พิพัฒน์กับชมพู่อารยา ได้ยกครอบครัวพาลูกๆ สายฟ้าพายุและน้องเกลไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อกลับมาถึงไทยก็ได้เวลาอวดรูป ซึ่งงานนี้พ่อน็อตก็ไม่รอช้าค่ะ ปล่อยรูปออกมาให้แฟนคลับบ้านรังษีสิงห์พิพัฒน์ได้ติดตามผ่านทาง ไอ จี น็อต วิศรุต พร้อมใส่เพลงฮิตเพลงดังอย่าง ลืมฮูดซิบ แฟนๆ ก็ไม่รอช้าเลยล่ะค่ะ เข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นเลยว่า เจ๊เกลเลือกเพลงให้พ่อแน่เลย เพลงเทสดีค่ะพ่อ สมมงพ่อน้องเกล ฮ่าฮ่าฮ่า พ่อเจ๊เกลสามีแม่ชมของแท้ พ่อลืมฮูดซิป ฮ่าฮ่า เพลงถูกใจมากๆเลยค่ะพ่อ พ่อเจ๊เกล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พ่อเลือกเพลงได้ดี พ่อเพลงน่ารักมากค่ะ วิถีเน็ตไอสุดๆ เรียกได้ว่าคนบ้านเนี่ยเขาน่ารักกันจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ